ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมรถเล็กนะฮะเป็นรถเก่านอกนะครับยังไม่เคยใช้งานบ้านเรานะครับ เป็นตัวมิตซูนะครับ MT 1601 16แรงนะครับขับเคลื่อน4ล้อ ยางก็ประมาณนี้นะครับ ขนาดยางมันจะไปเท่ากันกับตัว B21 นะครับ เวลานั่งขับอารมณ์ใกล้เคียงกัน เกียร์จะเป็น เดี๋ยวนะ หน้า6 speed หน้า6นะฮะ3เกียร์เร็วแล้วก็3เกียร์ช้านะครับถอยหลังก็จะเป็น2 speed นะครับช้ากับเร็วแค่นั้น รถมาสภาพเดิมๆนะครับก็ถือว่าสภาพสวยอยู่นะครับเดิมๆรถเก่านอกนะครับยังไม่เคยใช้งานบ้านเรา สีสันอะไรเดิมๆนะครับ เป็นรถเล็กนะครับ งบประหยัดประหยัด เนี่ยดูฝากระโปรงนะครับจะมีรอย ตัวหนังสือ ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้3สูบนะครับรถ3สูบ16แรงนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ เครื่องติดง่ายนะครับเครื่องปกตินะครับ น้ำเนิ้มก็ปกติ สำหรับลูกค้าที่ จะใช้งานในสวนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้ ตัดหญ้านะครับ พื้นที่เรียบๆอะไรอย่างเงี้ยก็เอาได้นะครับ อย่างที่บอกยางเนี่ยมันเบอร์เดียวกันกับ B21 นะฮะ แต่ราคามันก็ประหยัดกว่านะครับ คันนี้ตัวเปล่านะครับ ก็เปิดราคาไว้ที่ 69,000 นะครับ 69,000 รถสภาพเดิมๆนะครับสภาพดีเครื่องยนต์เกียร์นะครับปกตินะครับไฮดรอลิกปกติ งบเบาๆนะครับ จะใส่ตัดหญ้าเพิ่มก็ได้นะครับทางร้านก็มีตัดหญ้าใหม่นะครับ คันนี้ เป็นรถตัวเปล่านะครับราคา 69,000 ถ้าสนใจนะครับติดต่อได้นะครับเบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ